สวัสดีชาว CabalMobile ทุกคนครับ วันนี้อยู่ผมนะครับ ช่อง MR179 นะครับ โอเคครับ อ่า วันนี้นะครับ เดี๋ยวแอดจะมาบอกวิธีการเกาะกงเนาะ ซึ่ง อ่า การเกาะกงเนี่ยจะเป็นวิธีที่ทำให้ตัวใหม่เนี่ย เวลได้ไวที่สุดแล้วนะครับ เวลได้ไวที่ เวลได้ไวที่สุดมากๆแล้วแต่ว่าการ การเกาะกงเนี่ยใช้งบประมาณค่อนข้างสูง เพราะว่าเราจะต้อง อ่า ไปยืนในดันเจเขียวนะครับ แล้วก็ให้คนที่เขาลากเราเนี่ยตีให้นะครับ เลเวลเราจะได้ขึ้นไวเนาะ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยคนที่เขารับเกาะกงก็จะประมาณสักสิบห้า wave นะครับ ก็คือจบ ก็คือจบดันได้ว่างั้นเถอะนะ แล้วก็ยังมีหลายๆคนที่งงอยู่ว่าไอ้ ไอ้เกาะกงเนี่ยมันเกาะตรงไหนนะ มันทำยังไงนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าวิธีการเกาะกงเนี่ยเป็นยังไงนะ แต่ก่อนอื่นเนี่ยที่เราจะเข้าดันเจเขียวได้ก่อนอื่นคุณจะต้องมีเลเวลหนึ่งร้อยสามสิบก่อนนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบก่อนนะ ถึงจะเข้าเจเขียวได้ แล้วก็ อ่า มาซื้อใบดันด้วยนะครับ เราเป็นคนเกาะก็จริง แต่เราก็ต้องซื้อใบดันนะครับผมนะ เนี่ยเจเขียวดอกหนึ่ง สองจุดห้า เอ็ม นะครับ โอเคนะ เดี๋ยวเราไปเกาะกันนะครับผม โอเคนะครับ เนี่ยหลังจากที่เราเข้ามาแล้วเนี่ย เราก็จะมาดูดตรงนี้นะครับ ตรงที่แอดยืนอยู่เนี่ย เนี่ย อ่า เข้ามาแล้วเราจะมายืน ยืนข้างหลังนะ ยืนข้างหลังประตูนะครับ อย่าไปยืนข้างหน้าประตูนะครับ ไม่งั้นมอนมันจะวิ่งมาตีเราได้นะครับ แล้วมัน แล้วมันจะทำให้คนลากเนี่ยลำบากนะครับผม ซึ่ง อ่า ที่เห็นเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบสองเนี่ย คือตอน คือรอบ คือรอบแรกเนี่ย คนดูดเนี่ยเขาติดธุระแล้วส่งจานเบสนะครับ ส่งคุณเบสมาลากให้แอดไปพลางๆนะครับ ก็เลยกลายเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบสองอย่างที่เห็นนะครับ อ่ะ อันนั้นคือรอบเดียวนะ เนี่ย อันนี้คือของจริงแหละ แต่ว่ารอบนั้นเนี่ยเราไม่ได้กดไบโอนเวลครับ ซึ่ง อ่า เป็นการดูดปกตินะครับ เป็นการดูดปกติที่ไม่ได้กดไบโอนเวล ก็รอบเดียวมาเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบสองเลยนะครับ ซึ่งรอบนี้นะครับ กดไบโอนเวลด้วยก็คือ อี พี เราจะได้ทั้งหมดนะครับ เนี่ย อย่างที่เห็นเนี่ย ขึ้นมาด้วยนะครับ อี พี เนี่ยเราจะได้ทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย มันจะต้องขึ้นดีกว่าเดิมแน่นอนนะครับผม เอาใช่ ลืมบอกนะครับ อ่า การเกาะกงเนี่ย คุณไม่จำเป็นจะต้องกด อ่า พวกถั่ว พวกถั่วคูณพันนะครับ เพราะว่าคนที่จะต้องกดถั่วคูณพันเนี่ย คือคนที่ตีนะครับ ซึ่งไม่ใช่เรานะ เพราะฉะนั้นเนี่ย อ่า คนที่เขารับเกาะกงเนี่ย เขาจะมีพวกรูนนะครับ พวกรูน อี พี พวกรูน อี พี Party นะครับ ไว้เพื่อรับเกาะกงอยู่แล้วนะครับ เขากดถั่วให้อยู่แล้วนะครับ มีทั้งซูพิเลีย มีทั้งพัดตามสไตล์ของเขาแหละนะ ว่าเขามีคูณเท่าไหร่นะครับ ก็คือเราไม่จำเป็นต้องจ่ายอะไรทั้งนั้นนะครับ สิ่งที่เราต้องต้องจ่ายคือค่าเกาะกงนะครับผม ค่าเกาะกง ค่าแจนะครับ ส่วนถ้า อัพอีกแล้วส่วนถ้าใคร อ่าเกาะกงกับคนที่เขา boost ด้วยเนี่ยอย่าลืมนะครับ หิน boost ดันนะครับ Gemstone of Transcendence นะซื้อได้ที่ เอ็น พี ซี ทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นแจไม่ว่าจะเป็นหิน boost นะครับ อยู่ที่ร้านทั้งหมดนะ อ่าเพราะฉะนั้นคือถ้าใครรีบนะครับ รีบ ไม่เวลเองรีบหรือ ปั้นตัวรองทำฉายาอะไรก็แล้วแต่นะครับ เกาะกงเป็นทางเลือกที่ดีนะครับเพราะมันไวมากเนี่ยแอดมายืนโง่ๆอยู่ ยังไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงเลยนะครับมายืนโง่ๆอยู่ยังไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงเลยนะเกาะตั้งแต่เที่ยงคืนตอนนี้ก็เนี่ย อีกเก้านาที อีกเก้านาทีหนึ่งชั่วโมงล่อไปจะหนึ่งร้อยหกสิบแล้วนะครับผม นะ อ่าโอเคครับส่วนถ้าเราดูดมาถึงหลังๆแล้วเนี่ยเวลาเราจะอัพให้มันแบบ ให้มันไวกว่านี้โดยที่เราไม่พึ่งแจเขียวนะครับเดี๋ยวมันจะมีแบบพอช่วงหลังๆเนี่ยเขาจะเปลี่ยนไปดูดแจแดงกันนะครับหลังจากหนึ่งร้อยแปดสิบนะจะเปลี่ยนไปดูดแจแดงกันก็คือ ดอกนี้นะครับเนี่ยมันเป็น dungeon level หนึ่งร้อยแปดสิบซึ่งคุณจะต้องมี อ่าอัปเกรดคอไฮนะครับหรือหินแดงเนี่ยสามเม็ดนะครับกับเงิน อ่ากับเงินอีก สาม เอ็ม นะถึงจะซื้อได้นะครับอ่า เดี๋ยวแอดจะบอกวิธีการดูดแจแดงด้วยแต่ว่าเดี๋ยวขอไปลงแจเขียวอีกรอบนึงให้มันหนึ่งร้อยแปดสิบก่อนนะครับผมอ่าโอเคนะครับไปแจแดงกันนะ อ่าออกมาเนี่ยหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดอย่างที่เห็นนะครับ อ่าจะเข้าแจแดงเนี่ย อ่าคนนี้เขาจะบูทด้วยนะครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมเตรียมหินบูทนะครับ อ่าเดี๋ยวรอให้เขาเข้าไปก่อนเนาะรอให้คนลากเขาเข้าไปก่อนโอเค พอเขาเข้าไปปุ๊บเนี่ยเราก็เข้าไปเลยนะเขาบูทห้านะครับพอเราเข้ามาปุ๊บนะครับให้เราเดินชนประตูนี่เลยนะ นี่ให้เราเดินชนประตูตรงนี้เลยนะครับไม่อย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวมอนมันจะตีเราได้นะครับผม เนี่ยพอเราเข้ามาปุ๊บก็คือเดินชนมาเลยนะเพราะว่าถ้ามอนหวดเราเนี่ย ไม่เหลือแน่นอนนะครับไม่เหลือแน่นอนดูดูเลขฟ้าดิพันแปด แล้วดูของใส่ดินะอย่างกระจอกนะครับ เพราะนั้นนะครับคนที่จะมาดูดนะครับเข้ามาปุ๊บเดินถอยหลังให้สุดให้ชิดประตูไปเลยนะเนี่ยเนี่ยแค่นี้คือจบนะครับแล้วก็ยืนดูดไปถ้าใครอยากจะดูก็แอดว่าอ่า แอดว่ามันน่าจะดูยากนะ <laughs> มาฐานจอแล้วมันไม่เห็นแล้วนะ นะ โอเคถ้าอย่างนั้น ตามนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวเรามาสรุปกันท้ายคลิปว่าเป็นยังไงนะครับ โอเคครับผม เรียบร้อยนะครับ อ่าเวลาในการดูดทั้งหมดนะครับสองชั่วโมงสามสิบแปดนาที นะครับ อ่าจริงๆเนี่ยเพิ่งมารู้เอาทีหลังว่ารอบแรกเนี่ยที่คุณเบสบอกว่า อ่าคนคนอ่าคนที่จะรับงานเกาะอ่ะ เขาไม่อยู่จริงๆคุณอ่าจริงๆคุณเบสหลอกแอดนะครับนะหลอกแอดเพิ่งมารู้เนี่ย เพิ่งมารู้นะครับก็เลยจริงๆเนี่ยรอบแรกเนี่ยอ่าถ้า เป็นคนเดิมแล้วเขาโอนเวลเนี่ยมันจะได้ประมาณสักหนึ่งร้อยหกสิบครับผมซึ่ง อ่ารอบแรกเนี่ยของแอดที่คุณเบสอ่าพาไปให้สิบห้า wave นะครับมันอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบสอง นะครับ แจเขียวเนี่ยแอดใช้ ถ้าเป็นตอนนี้นะไอ้นี่รวมของคุณเบสไปด้วยแล้วกันนะครับ ถ้าเป็นตอนนี้ก็คือลงไปห้ารอบครับผม ห้ารอบนะจากหนึ่งร้อยสามสิบนะครับไปหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดนะครับมีใบโอนเวล ไม่มีใบโอนเวลแค่รอบเดียวนะครับก็คือรอบของคุณเบสนะครับที่จบหนึ่งร้อยห้าสิบสอง แล้วก็มาต่อแจแดง นะครับมาต่อแจแดงสี่รอบนะก็คือ อ่าจริงๆแจแดงมันลงได้สองรอบต่อวันใช่ไหมก็คือกดเจมรีไปสิบห้าเพชรนะครับ มาต่อแจแดงสี่รอบนะครับจากหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบหก นะ จากหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบหก นะครับ ก็อย่างที่เห็นเลยนะครับก็คือสองชั่วโมงสามสิบแปดนาทีจบ ได้มา อ่าเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบหกนะครับได้มาห้าสิบหกเวลนะซึ่งแน่นอนว่าถ้าคุณเวลเองนะครับแล้วของไม่แล้วของไม่แน่นพอถึงขนาดลงดันได้ขนาดนั้นนะครับ บอกเลยว่ามันนานกว่านี้แน่นอนนะครับซึ่งถ้าใครรีบสายรีบนะครับทำตัวปั้นตัว อะไรอย่างนี้นะครับมา มาทำแบบที่แอดแนะนำได้เลยนะครับร้านที่แอดไปจ้างเขาทำเนี่ย เดี๋ยวแอดแปะลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะครับแล้วก็ไปคุย ราคากับเขาก่อนนะครับนะไปคุยราคากับเขาก่อนนะ ก็คือเป็นหัวคิวแอดเองแหละนะครับลองไปดูกันได้นะครับเดี๋ยวลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับผม อ่าวันนี้ นะครับมีเท่านี้แหละ ก็ บ๊ายบายครับผม